ถ้าเราทำธุรกิจ B2B อะครับสิ่งที่จะเจอแทบทุกครั้งเลยก็คือว่าลูกค้าจะต่อรองราคาครับแล้วมันเป็นอะไรที่เอาจริงๆบีบคั้นจิตใจมากเพราะลูกค้าเนี่ยมักจะชอบยกเจ้าที่ถูกกว่าเราบางครั้งถูกกว่าเราเท่าตัวแล้วบอกว่า
เฮ้ยเจ้านี้ก็มีข้อดีแบบนั้นเขาก็มีฟีเจอร์แบบนั้นนะ
อ๋อแต่อยากใช้บริการกับเราช่วยดูราคาให้หน่อยอันนี้เป็นแบบ classic scenario ที่เราจะเจอได้นะครับเพราะนั้นเราทำอะไรได้บ้างเร็วๆนะครับ 1 เช็คโปรไฟล์ลูกค้าก่อนนะครับว่าเฮ้ยจริงๆแล้วลูกค้าเนี่ยโปรไฟล์เป็นยังไงเขามีกำลังซื้อมากน้อยแค่ไหนดูงบการเงินของเขาดูผลประกอบการเขาถ้าจริงๆแล้วถ้าเขามีเงินอ่ะแสดงว่าเขาอาจจะมีกำลังซื้อ product ที่ดีก็ได้แล้วเขาไปเทียบกับ product ที่ด้อยกว่าเราอ่ะแสดงว่ามีแนวโน้มสูงมากครับที่ลูกค้าตั้งใจเปรียบเทียบเพื่อต่อรองราคาเพราะลูกค้าอาจจะดูสินค้าและบริการมาหลายที่อยู่แล้วอาจจะเห็นว่าเราอ่ะมีของดีแต่ของเราแพงแต่ของลูกค้าไอ้เจ้าเนี่ยเอาจริงๆไม่ได้ดีเท่าเราหรอกแต่มันถูกกว่าแล้วเอาเจ้านั้นเนี่ยมาแค่ compare แล้วมาบอกเราเพื่อแค่ต่อรองราคาถ้าเราเข้าใจเกมนี้เนี่ยเราจะรับมือได้ดีมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็เพียงแค่ทำให้ลูกค้าเห็นก่อนว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว product เราอ่ะคุณค่าเราอยู่ตรงไหนและบางครั้งอย่าคุยแค่ราคาอย่างเดียวคุยในมิติอื่นๆให้เขาเห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะครับว่าสิ่งที่ลูกค้า compare มัน Apple กับ Orange และแน่นอนให้เขาเห็นอนาคตและคุณค่าอื่นๆที่เราสามารถมอบให้ลูกค้าได้เพื่อดึงเราออกมาจาก price game และแน่นอนเราต้องทำให้ลูกค้าสำคัญคือให้เขารู้สึกซื้อกับเราอ่ะจริงๆแล้วลูกค้าอยากได้ไม่ใช่แค่อยากได้ของถูกเท่านั้นแต่อยากให้รู้สึกซื้อแล้วคุ้มค่าที่สุดเพราะนั้นมันอยู่ที่ว่าเราทำอย่างไรให้ลูกค้ารู้สึกว่าซื้อกับเราจ่ายแพงกว่าแต่คุ้มค่ากว่าด้วยประการต่างๆครับ